ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆอ่าคนที่อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยนะครับ อยู่ทางโซนทางระยองนะครับผู้ไปเฮ็ดงานไกลบ้านไกลเมืองนะครับ พอดีมื้อนี้มาดำนาซอยผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าก็ดำนาอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงดำนานะครับ อยู่เสาร์อาทิตย์ก็สิมาเฮ็ดนาซอยคนเฒ่านะครับ พอได้ไปกินเพิ่นก็แบ่งไว้ให้นะครับ อ่าบรรยากาศดีครับ บ้านเรา น้ำก็พอมีอยู่ครับ บ่หลายก็พอได้ ดำนะครับ อ่าบรรยากาศบ้านเรานะครับ เย็นสบายช่วงนี้ ฝนก็ บ่ตกหลายมื้อแล้วครับ พอดีนาที่หว่านไว้เนาะ เกิดบ่ค่อยดีครับ ก็เลยไปลกกล้ามาดำ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับพี่ๆคนไกลบ้าน ก็สิหายคิดถึงบ้านแหน่นะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา ก็อย่าลืมกลับมาบ้านเด้อครับผู้ทางไกล เก็บเงินเก็บทองได้ก็กลับมาครับ